นะครับ อันนี้คือนะฮะ พระขุนแผนวัดช่างเหล็ก
โทษนะครับโทษนะครับ
อยุธยา แล้วบอกว่าดุขนาดว่าที่ต้องเอาใครไปปราบอ่ะ
ใครครับ
มีวัดเนี้ยผีดุ วัดที่ต้องพระจงไปปราบผี
จบแล้วต่างนอกอ่ะ
ใช่
จงหลวงพ่อปาน
อ่าพระจงหน้าต่างนอกพ่อปานวัดบางนมโค วัดนี้เฮียน นะครับ อ่าเพราะจงเพราะปานที่ไปปราบเนี่ยวัดนี้เฮียน แล้วรุ่นเนี้ยนะพระยุทธยาทั้งหมดเสกด้วย ปู่ทิมวัดพระขาวพ่อรวยวัดตะโก พิธีใหญ่ เป็นขุนแผนเมืองอยุธยาวัดหนึ่งเลยที่ นะ พิธีใหญ่น่าใช้แล้วเราไม่ค่อยเจอด้วย ถ้า search Google เนี่ยจะเจอข้อมูลที่เรารู้ไหม
อ่ะลองลอง
ลอง search
เปิดวัด
ขุนแผนวัดช่างเหล็ก เขาจะเจอข้อมูลเหมือนที่ผมผมรู้ไหม วัดเนี้ยเป็นตำนานที่เขาบอกเลยเพราะจงต้องไปปราบผีเพราะปานต้องไปปราบผีวัดเนี้ย คนยุทธยาถ้าอยู่อ่ะพิมพ์บอกด้วยนะ พ่อพรหมขนอนเหนือเสกด้วยโอ้โหคุณนัทมันโป่งสุดยอดถ้าอันนี้พ่อพรหมขนอนเหนือเสกนะ นี่
หลวงพ่อจง
ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
หลวงพ่อจงสรุปผีวัดช่างเหล็กโอ้โหเนี่ย
นี่เรื่องราวพ่อจงสยบผีวัดช่างเหล็ก เขตอำเภอบางไทรอยุธยานี่ไง
โอ้โหยาวเลยต้องเรื่องต้องเยอะ
โหต้องบอกว่าวัดนี้ไม่ธรรมดานี่
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
คราวนี้ถาดนี้มาเอากล่องนี้มาเลย
อ๋อวัดช่างเหล็ก
นี่ พระบ้านอะ เวลาเขามา เขามาเป็นแบบนี้ เวลาเขามาพระมันเยอะมากจนผมไม่สามารถเอาเข้าห้องสตูได้ไง นี่ โอ้นี่น่าสนใจเลยอ่ะหนูเอาลังออกก่อนลูก
ใช่ไหม ขัวพี่หนู วันนะ
นี่ นะครับอันนี้คือนะฮะพระขุนแผนวัดช่างเหล็ก
โทษนะครับโทษนะครับ
อยุธยา นี่วัดช่างเหล็ก อยุธยา นะวัดที่ผีดุมาก คนอยุธยาอยู่ไหม นะวัดที่ผีดุมาก นี่ นะฮะ แล้วบอกว่าดุขนาดว่าที่ต้องเอาใครไปปราบอ่ะ
ใครครับ
มีวัดเนี้ยผีดุ วัดที่ต้องพระจงไปปราบผี
พระจงหน้าต่างนอกอ่ะ
ใช่
พระจงหลวงพ่อปาน
อ่าพระจงหน้าต่างนอกพระปานวัดบางนมโค วัดนี้เฮียน นะครับ อ่าเพราะจงเพราะปานที่ไปปราบเนี่ยวัดนี้เฮียน แล้วรุ่นเนี้ยนะพระยุทธยาทั้งหมดเสกด้วย ปู่ทิมวัดพระขาวพ่อรวยวัดตะโก พิธีใหญ่ เป็นขุนแผนเมืองอยุธยาวัดหนึ่งเลยที่ นะ พิธีใหญ่น่าใช้แล้วเราไม่ค่อยเจอด้วย นี่แล้วเราไม่ค่อยเจอด้วย เนี่ย ถ้า search Google น่ะจะเจอข้อมูลที่เรารู้ไหม
อ่ะลองลอง
ลอง search
ที่เป็นวัด
ขุนแผนวัดช่างเหล็ก เขาจะเจอข้อมูลเหมือนที่ผมผมรู้ไหม วัดเนี้ยเป็นตำนานที่เขาบอกเลยเพราะจงต้องไปปราบผีเพราะปานต้องไปปราบผีวัดเนี้ย คนยุทธยาถ้าอยู่อ่ะพิมพ์บอกด้วยนะพ่อพรหมขนอนเหนือเสกด้วยโอ้โหคุณนัทมันโป่งสุดยอดถ้าอันนี้พ่อพรหมขนอนเหนือเสกนะ นี่
หลวงพ่อจง
ไม่ธรรมดาแล้วล่ะ
หลวงพ่อจงสรุปผีวัดช่างเหล็กโอ้โหเนี่ย
นี่เรื่องราวพ่อจงสยบผีวัดช่างเหล็ก เขตอำเภอบางไทรอยุธยานี่ไง
โอ้โหยาวเลยแสดงต้องเรื่องต้องเยอะ
โหต้องบอกว่าวัดนี้ไม่ธรรมดานี่ เอาพิธีปลุกเสก มาเดี๋ยวไปดูก่อนที่คุณจะได้อะไรไปคุณต้องรู้ในสิ่งนั้น และผมเล่นพระมาผมไม่ได้เจอ ในสนามพระบ่อยๆด้วยนะ แต่เราอะรู้พอเห็นวัดช่างเหล็กอะเฮ้ยวัดเนี้ยเป็นวัดที่มีตำนานพ่อจงปราบผี ปู่ทีมผ้าขาวพ่อรวยวัดตะโกพ่อพูนบ้านแพนเกจิอีกมากมาย
ถ้าเป็นพิธีไม่ขึ้น
เออ สวัสดีครับคุณดนร้อยเอ็ด นี่ดังนั้นใครเข้ามาก่อนตอนนี้เป็นโอกาสเลยขุนแผน วัดช่างเหล็ก พร้อมกล่องเดิมๆจะปิดไปสององค์สามองค์แล้วแต่ผมบอกนะ เวลาเจอเหรียญสวยๆใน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 กล่องอ่ะผมยังอยากได้เลยเพราะอะไรเพราะบางอย่างอ่ะพระบางเหรียญสร้างมาแล้วสี่สิบห้าสิบปี เผลอๆอีกห้าปีสิบปีเนี่ย เล่นกันนี่สบายเลย เซียนพระเขาเก็บพระเขาเก็บพระเก่าที่ยังไม่แพงแล้วรู้ว่าดัง วัดช่างเหล็กทุกวันนี้ยังไปลำบากมากอยู่ใกล้ๆวัดห่อหมกติดแม่น้ำน้อย สุดยอดครับนี่คนพื้นที่เลยพี่เกทรงยศ ขุนแผน นี่ถ้าเกิดว่าเมืองอยุธยาก็ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคล ใช่ไหม เอาขุนแผนวัดช่างเหล็กเอาไปใช้กันเพื่อนๆ ใครจะเก็บไปองค์สององค์เก็บไปแจกคนได้หมด อย่างเงี้ยพี่เกถ้าวัดเหียนขนาดนี้ไปลำบากขนาดเนี้ย ถ้าไม่มีความสำคัญคนจะไปสร้างพระไหม น่าสนใจนะ ใช่ไหมครับพี่เกทรงยศวัดที่บอกว่าไปยังลำบากแล้วเฮี้ยนขนาดเนี้ย ถ้าไม่มีตำนานหรือไม่มีอะไรสำคัญเขาจะไปสร้างขุนแผนที่วัดนี้ไหม นะฮะ นี่พระเสริมคือทำทีหลัง นะถ้าท่านไม่ได้ชื่อเสริมนะ อ่าถ้าหลวงพ่อท่านไม่ได้ชื่อเสริมอะพระเสริมคือทำเพิ่ม ก็เหมือนเก้าอี้เสริมโต๊ะเสริมตั๋วเสริมอะครับ
จบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์